สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ Toyota soluna Vios ปี 2004 นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา สภาพพร้อมใช้นะครับ 1.5 เกียร์ธรรมดาปี 2004 นะครับ ใครจะผ่อนก็ 2,001 นะครับ 4 ปีแบ็คลิสต์วางเงินดาวน์ 7,000 ครับ ผ่อนได้เลยครับ โทรเจรจาสอบถามไปดูรถตรวจสอบสภาพครับ รถอยู่ที่สระบุรีนะครับ ใครจะตัดสดก็ 79,000 บาทนะครับ รถเช็คให้ทุกระบบแล้วนะครับ ใช้งานได้เลยครับ อยู่บ้านไกลนะครับ โทรเจรจานะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้แน่นอนนะครับ รับประกันว่ารถไม่หายไประหว่างทางแน่นอนครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานนะครับ 79,000 บาทได้ปี 2004 ได้ Soluna Vios เลยครับ ลองเช็คลองคำนวณหรือเปรียบเทียบก่อนหน้านี้ก็ได้ครับ รถที่นำเสนอมาลงบ่อยๆ ว่าท่านคุ้มหรือเปล่าถูกใจหรือไม่นะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครับ สวยสมบูรณ์นะครับ มีจอมาด้วยครับ โอ้ดีงามมากๆนะครับ ราคา 79,000 บาทนะครับ ได้เกียร์ธรรมดาไปใช้งานนะครับ Toyota soluna Vios เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ อึดทนประหยัดนะครับ รุ่นนี้ใช้งานง่ายอะไหล่ไม่แพงครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าด้วยนะครับ โอ้โห ดีงามมากๆครับ นี่ครับภายในครับเป็นเบาะผ้านะครับ ใครจะตัดสดรีบเลยนะครับ รีบโทรเจรจานะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ ใครอยู่ใกล้สระบุรีโทรไปดูรถทดลองขับนะครับ เนี่ยมีจอมาให้แล้วนะครับ ถือเป็นของแถมนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เหมาะสำหรับสมาชิกที่ใช้งานเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ก็ได้รถปีใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วเครื่องยนต์ของ Vios นี่ก็อึดทนแน่นอนนะครับ อะไหล่เยอะดูแลง่ายครับ ลองชมนะครับ รีบตัดสินใจเลยครับ สภาพนี้ราคานี้อยู่ไม่นานนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ แบ็คลิสต์ก็ผ่อนได้นะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ จัดไปเลยครับ ทดลองขับก็ได้นะครับ อยู่ไกล ไม่ทันก็โทรเจรจานะครับ จะมัดจำเจรจากันดูนะครับ รับประกันว่ารถถึงบ้านนะครับ ไว้ใจได้ครับ รถไม่หายไม่ใช่โกหกหมกเม็ดแน่นอนนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ Vios เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคันนี้รีบตัดสินใจเลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ เอาไปใช้งานกันในราคาที่ย่อมเยาวแบบนี้ ได้ Vios ปี 2004 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 1.5 ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ผ่อน 2,100 นี่ชิวๆนะครับต่อวัน